แต่ก็มีเรื่องบังเอิญที่มันแปลกประหลาดทำให้ผมมีเงินระดับ7หลักเข้ามาโดยที่แบบรับสายโทรศัพท์แค่ไม่กี่สาย
ผ้ายันต์ผืนผ้าที่จารึกคาถาอักขระโบราณ และภาพสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ถูกถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนับพันปี
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับลูกศิษย์ของท่านว่าทำไมถึงได้เดินทางเข้ามาบูชา สวัสดีนะครับคุณโนนะครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณบอยครับ
รู้จักอาจารย์ได้ยังไงอะครับ
คือเรารู้จักอาจารย์มานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้มาสัมผัสใกล้ๆไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเพื่อนผมเนี่ยเป็นเหมือนน้องชายแกในช่วงที่เรากำลังมีปัญหาในธุรกิจของเรา
อือฮึ
เพื่อนก็บอกว่าลองมาคุยกับอาจารย์ดูสิเราก็ลองเข้ามาดู
ตัดสินใจนานไหมกว่าจะเดินทางมาพบอาจารย์
เรื่องของเรื่องเลยเพื่อนผมอะพูดให้ผมฟังว่าผมมาเสียเงินไปกับเรื่องไร้สาระในชีวิตมาเยอะมาก
ครับ
ลองมาดูอะไรประมาณนี้สิ
อืม
แต่ด้วยความที่เรากำลังแย่เราก็หาที่พึ่งทางใจก็เลยมีโอกาสได้มาคุยกับอาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็ให้ข้อคิดทัศนคติดีๆเราหลายอย่างเราก็เลยรู้สึกว่าคุยกับอาจารย์ท่านนี้ดีนะไม่ได้คุยกันถึงเรื่องงมงายแล้วเราก็มารู้ว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยแกทำเพื่ออะไรรายได้ของแกแกเอาไปทำบุญตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าในเมื่ออาจารย์ท่านนำไปทำบุญเราจะลองในสิ่งที่ไร้สาระดูสักครั้งอย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญ
อือฮึ ตอนแรกก็ยังเชื่ออยู่ว่าเราก็ยังไม่ได้เชื่อนะก็คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระอยู่ เหมือนที่ตัวเองเคยทำมานั่นแหละและจะลองอีกสักครั้งมันจะเป็นอะไรไป
จนถึง ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ได้เช่า
ก็
มหายันรวยสิบทิศไป
ใช่ครับ ก็ได้พยัญชนะของอาจารย์ไปผืนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้เชื่ออะไรว่ามันจะทำอะไรให้ผมแต่ผมคิดว่า ผมได้ทำบุญกับอาจารย์
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่ทำไปเนี่ยผมได้ความสบายใจ
ครับ
แต่ก็มีเรื่องบังเอิญที่มันแปลกประหลาดทำให้ผมได้มีเงินระดับ7หลักเข้ามาโดยที่แบบรับสายโทรศัพท์แค่ไม่กี่สาย
หลังจากที่เราได้เงิน7หลักไปเนี่ย เช่าไปนานแค่ไหน
ไม่เกินเดือนนะครับ
ไม่เกิน1เดือน
ใช่ครับ
และตอนนั้นเชื่อเลยไหมว่าเป็นเพราะว่าผ้ายัน
ผมโทรหาเพื่อนผมบอกว่ามึงพากูกลับไปหาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งกูขอฝากตัวเป็นศิษย์เลยแกให้ทัศนคติเราดีๆในการใช้ชีวิตสิ่งที่เราล้มเหลวในธุรกิจมาบางครั้งมันก็อยู่ที่ทัศนคติหลายๆอย่าง
ครับจริงๆแล้วอาจารย์เป็นมากกว่าแค่คนเขียนยันนะเป็นเหมือนคนช่วยพูดคุยปรับทัศนคติให้กับคุณโนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
บุคคลที่ได้ไปแล้วดีขึ้นเนี่ยก็คือเขามีความศรัทธาในเรื่องของพระคาถาอักขระเลขยันต์หัวใจยันต์ต่างๆที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะฮะก็เป็นตำนานของความศรัทธาที่ผ่านมาทำให้ผู้คนที่ได้เช่าบูชาไปเนี่ยระลึกนึกถึงพุทธศาสนาของเรานะฮะแล้วก็ปฏิบัติตัวดีอยู่ในศีลในธรรมมากขึ้นชีวิตเขาก็ดีขึ้นดีขึ้นอาจารย์ก็ดีใจด้วยครับ